สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาจีนของวันนี้นะคะ วันนี้หลายคนไม่ได้เข้าเรียนซูมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกันนะคะอ่ะค่ะเรายังอยู่ในเรื่องของตัวเกเคเฮนะคะ และเพลงเพลงนี้เด็กๆยังคงจำได้นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูใน YouTube เองนะคะ เพลงชื่อว่าเกเคเฮขออนุญาตจระสือจะขออนุญาตข้ามไปนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ อ่ามันจะติดลิขสิทธิ์เนาะฉะนั้นจระสือจะไม่อัดวิดีโอเข้าไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เราจะเอาเกเคเฮไปผสมกับสระนั่นเองนะคะ ซึ่งสระเดียวทั้งหมดมีอยู่กี่ตัวคะ สระเดียวมีกี่ตัวคะ หกตัวค่ะ มีตัวอะไรบ้าง R O E I U และ U นั่นเองนะคะ สระ U นะคะ มาค่ะ จระสือก็จะทบทวนเด็กๆบ่อยๆแบบนี้แหละ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ และถ้าเด็กๆอ่านสระได้ทุกตัวภาษาอังกฤษนี่สบายเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันยกเว้นสระ U ซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ มาที่สระอานะคะ สระอามีเพื่อนอยู่สี่ตัวค่ะ มาอ่านพร้อมกันนะคะเกิร์ลสูตู อา ไอ เอา อัน อัง ต่อไปสระโอค่ะ มีเพื่อนสองตัวนะคะ โอ โอ อง นี่คือสระโอ อู โอ นะคะ โอ อง ต่อไปสระเออ มีเพื่อนสี่ตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เอย เอย เออ ตัวนี้ให้มวลลิ้นนะคะ เออ เอิน และเอิง เอิง สระเออเมื่ออยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นสระเออหมดเลยนะคะ แต่ถ้าไปอยู่ข้างหลังแบบตัวนี้ มันจะเป็นสระเอ อี เอ เอีย นะคะ ได้เป็นสระเอีย เสียงสั้น นี่เป็นเพื่อนของสระอี สระอีก็มีเพื่อนอยู่สี่ตัวนะคะ อี อิว เอีย อิน อิง ต่อไปสระอูค่ะ 有两个朋友มีเพื่อนอยู่สองตัวนะคะ มีอู อุย และอิน อู อุย อิน สระพวกนี้นะคะลูก มีการออกเสียง เหมือนกับถ้าเทียบเสียงเป็นภาษาไทยแล้วมันจะเหมือนกับภาษาอังกฤษทุกตัวเลยนะคะ ยกเว้นตัวนี้นะสระเออภาษาอังกฤษไม่มีนะคะ แล้วก็สระอีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยก็ไม่มีเช่นกันค่ะ สระอีมีเพื่อนสองตัวคืออีกับ อ่าเอและอินนะคะ และตอนนี้ค่ะจระซือจะเอาเกเคเฮที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอามาผสมกับสระพวกนี้ เริ่มต้นสระอาก่อน จระซือจะเอา เกมาผสมนะคะ เด็กๆคิดว่าตัวแรกจะอ่านว่าอะไรคะ เกอากา เกไอ ไก เกอเอา เกา เกออัน กัน เกออัง กัง แล้วถ้าเด็กๆสามารถที่จะจำสระและพยัญชนะทั้งหมดได้ เด็กๆจะสามารถอ่านได้เลยนะคะ เช่น กา ไก่ อ่า เกา กัน และกัง นั่นเองนะคะ เราเห็นปุ๊บเราก็จะอ่านได้เลย ฉะนั้นจะเราซื้ออยากให้เด็กๆจำนะคะ ฝึกจำฝึกอ่านฝึกท่อง และเด็กๆก็จะอ่านคำศัพท์ได้เองนะคะ ต่อไปค่ะสระโอ สระโอนะคะ จะเราซื้อจะเอาพยัญชนะตัวเคมาผสมนะคะ ก็จะเป็น โคเคโอโค เคองคง โคคง ต่อไปเป็นสระเออค่ะ ต่อไปนะคะจะเราซื้อจะเอาสระเออนะคะ ผสมกับตัว เฮอนั่นเองนะคะ มันก็จะได้เป็นเฮอเออเฮอ เฮอเอย เฮย ตัวที่สามไม่มีนะคะ ไม่รู้จักกัน ต่อไปค่ะเฮอเอินเฮิน เฮอเอิง เฮิงเด็กๆสังเกตจะซื้อวางพยัญชนะแต่ละตัวอยู่ด้านไหนคะ อยู่ข้างหน้า ฉะนั้น พยัญชนะจะอยู่ข้างหน้าเสมอเด็กๆจำไว้นะคะ ต่อไปค่ะสระอี เอ๊ะเกอเคอเฮอรู้จักสระอีไหมคะ ไม่รู้จักกันนะคะ จะไม่รู้จักกันไม่งั้นมันจะออกเสียงว่ากีคีฮีกิวคิวฮิวไม่มีนะคะ ต่อไปสระอูค่ะ ก็จะออกเสียงว่าอ้าเอาตัวอะไรดี เอาตัวเกอมาค่ะ เอาตัวอะไรดี ตัวเกอเนาะ อ่ะ เกออูกู เกออุย กุย เกออุน กุนแน่มารู้จักหมดเลยนะคะ ยกเว้น O ตัวนี้แล้วก็ E กับเพื่อนของมันทั้งหมดที่จะไม่รู้จัก และอีกหนึ่งตัวนะคะ สระอีสระอีไม่รู้จักเช่นกันนะคะ ฉะนั้น สระอีเนี่ยรู้จักอยู่แค่หกตัวเท่านั้น คือตัว G G C E N L เท่านั้นนะคะอ่ะมาค่ะ ต่อไปจะมีกิจกรรมให้ทำหนึ่งหน้านะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว ให้เด็กๆวงกลม หรือกากบาทก็ได้คำที่จะซื้อออกเสียงนะคะ ตัวแรกค่ะออกเสียงว่า กู กู เกอูกู จะซื้อจะเฉลยไปเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆก็ตรวจให้ตัวเองได้เลยคำตอบที่ถูกก็คือกู้ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครถูกเช็คให้ตัวเองเลย แน่นอนหน้านี้ไม่ได้เก็บคะแนนค่ะ ต่อไปจะซื้อออกเสียงว่า ขั้น เคออันคันช่วยขั้น ขั้น ตัวเคอค่ะ เด็กๆก็จำนะคะ เกอ เคอ และเฮอนั่นเองจระเสือออกเสียงว่าขั้น เคออันสระอัน เคออันคันช่วยขั้นเจอหรือยังคะเจอแล้ววงเลย นี่คำนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ออกเสียงว่า เกอ เกอเออเกอ เกอ เจอไหมคะ ตัวนี้ค่ะ และตัวสุดท้ายอ่ะยังยังยังรังสามตัวอยู่ ตัวต่อไปจะซื้อออกเสียงว่า เหิน เฮอเอินเฮิน เฮอเอินเฮินซังเหิน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวสุดท้ายออกเสียงว่า คู คู เคออูคู คูอยู่ตัวนี้ค่ะ มีใครถูกหมดไหมคะ ข่าวดีสำหรับคนที่ถูกหมดไม่ใช่สิ ข่าวดีของคนที่ไม่ถูกหมดคือจระซื้อไม่ได้เก็บคะแนน และข่าวร้ายของคนที่ถูกหมดเลยแหมเสียดายใช่ไหมคะจระซื้อน่าจะเก็บคะแนน แต่หน้านี้จระซื้อไม่ได้เก็บคะแนนนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งก็ได้ แต่เด็กๆก็ต้องทำเนาะอ่ะวันนี้ดูซิเป็นตัวการ์ตูนคนร้องไห้ข่าวชื่อผู้จีเกอร์มีคนสอบไม่ผ่านด้วยแหละ เป็นข้อสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ และวันนี้คนไหนที่ไม่ผ่าน โดยเฉพาะตัวชี้วัดข้อที่เจ็ดถ้าจระซื้อจำไม่ผิดนะคะ ไม่ผ่านจระซื้อจะให้เด็กๆสอบซ่อม ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใครบ้าง ฉะนั้นให้ทุกคนดูและรู้ไปพร้อมๆกับจระซื้อนะคะ เพราะว่าจระซื้อก็ย้ำมาตลอดเนาะว่าพยัญชนะอยู่ข้างหน้าเสมอ สระจะอยู่ข้างหลัง แต่แบบฝึกหัดนี้แบบทดสอบนี้ยังมีคนทำผิด ฉะนั้นเราไปทบทวนกันอีกครั้งพร้อมๆกันนะคะ มาค่ะ หมดเนี้ยสี่ตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรคะ สระพยัญชนะหรือวรรณยุกต์สี่ตัวนี้คือ คือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ จะอยู่บนหัวเสมอและอยู่บนหัวของสระ จะไม่วางบนหัวของพยัญชนะเหมือนภาษาไทย ต่อไปค่ะ อะไรเนี่ยปัวปัวปัวฟัวตเทนเลเกเคเฮจีชีซีชูชูชูจืชื่อซอีวูมันคือ มันคือสระหรือพยัญชนะคะ มันคือพยัญชนะทั้งหมดเลยค่ะลูก และไอ้ทั้งหมดเนี้ยมันจะอยู่ข้างหน้าเสมอ จะไม่ไปอยู่ข้างหลังเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย R O E E U E และเพื่อนๆของมัน มันคือสระทั้งหมด แต่ก็แปลกใจค่ะ ว่าทำไมเวลาทำข้อสอบจระซือถามว่าตัวไหนคือสระ หลายคนเลยที่ไปตอบตัวที่เป็นพยัญชนะทั้งนั้นเลย เนี่ย ตอบตัวพวกนี้มาจระซือคืองงมากเลย เพราะว่าแทนที่สิบข้อนี้จะเป็นตัวช่วยให้เด็กๆได้คะแนนเต็ม แต่กลายว่ามาทำให้เด็กๆสอบตกเนาะอ่ะฉะนั้น ต่อไปจะซื้อถามเด็กๆนะคะ นี่มีคำว่าหวอ W O แล้วก็เสียงอยู่ตรงนี้นะคะวัววัวสามหวอถามเด็กๆว่าตัวเนี้ยตัว W ที่เด็กๆเห็นเนี้ยสีม่วงๆเนี้ยเป็นพยัญชนะสระหรือวรรณยุกต์คะคำตอบคือ คือ พยัญชนะค่ะลูก ซึ่งมันก็เป็นได้ทั้งพวกพวกมัวฟัวเตอร์เทนเลยอะไรก็ได้หมดเนี้ยจะอยู่ข้างหน้าเสมอ แล้วตัว O ล่ะลูก ตัว O มันก็ต้องเป็นสระสิคะ R R O E E U หมดเนี่ยคือสระ และอยู่บนหัวสระก็คือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ และและพร้อมไหมคะ คนที่จะสอบตก หนูไม่รู้ค่ะ หลายคนรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าเราตอบผิดใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเราตอบอะไรอ่ะเด็กๆมาดู ที่ที่เราฝึกอ่านกันเมื่อกี้ค่ะ ตัวสีดำๆเจอคือเฮอคือพยัญชนะทั้งหมดนะคะ และจะเราซื้อถามเด็กๆก่อนนะเกอเคอเฮอคืออะไรเนี่ยที่อยู่ข้างหน้า คือ พยัญชนะหมดเลย ส่วนข้างหลังคือสระหมดเลย ส่วนข้างบนคือวรรณยุกต์หมดเลย ง่าย ๆ เลยภาษาจีนมีแค่นี้ พินอินมีส่วนประกอบแค่นี้ ไม่มีการัน ไม่มีตัวสะกด ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มีแค่นี้จริง ๆ ลูก มีแค่นี้จริง ๆ ค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องอะไรมาเพิ่มมาเติมการันก็ไม่มีค่ะ เออ มา คนที่สอบตก เห็นชื่อตัวเองหรือยังคะ อ่า เห็นชื่อตัวเองหรือยัง คนที่เขาเข้าซูมอ่ะ เขารู้ตัวเองละ อ่า สิ่งที่หนูจะต้องทำง่ายมากเลย หยิบกระดาษรายงานขึ้นมาหนึ่งแผ่น เห็นชื่อตัวเองแล้วใช่ไหมคะ อ่า หยิบกระดาษรายงานมาหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วเด็กๆเขียนหัวของมันมาแบบนี้ แก้ตัวสอบปลายภาคที่หนึ่ง เด็กๆแคปหน้าจอไว้ แล้วเด็กๆก็เขียนส่วนประกอบของคำศัพท์แบบนี้มาให้จอเราซื้อนะ แต่ไม่อนุญาตใช้ตัวหวอ หนูจะเอาอะไรก็ได้ในคำศัพท์ในหนังสือเรียนหนูต้าเสี่ยวช้างตวนเหิน อะไรอีกเที่ยวเรียกได้หมดเลย เด็กๆจะเอาคำไหนก็ได้ง่ายสุดเลยก็เอาคำที่มีพยางค์เดียว ถ้าสองพยางค์หนูก็ต้องทำซ้อนสองอัน อ่าใช่ไหมคะ หนูแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แล้วก็ทำส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวจอเราซื้อนะคะ โอเค ขอให้โชคดีค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ